ถ้าสักมือหนึ่ง ถ้ามีแฟนคลับบางคนที่อาจจะไม่รักหนูแล้ว หนูอยากให้อยากให้ทุกคนยังรักยังรักองค์กรยังรัก ทีมงานทุกคน เพราะว่า หนูอยากให้ จุดประสงค์ของหนูคือหนูอยากให้ทีมงานทุกคนมีกินมีใส่หนูอยากให้ จุดประสงค์ของหนูคือหนูอยากให้ทีมงานทุกคนมีกินมีใส่ จุดประสงค์ ที่เขาต่อสู้ที่หนูต่อสู้มา หนูทำวงแสงทองหนูทำวงแพรวพราวแสงทองมาตั้งแต่แม่เทพยังอยู่แล้วก็พี่นิลุยอยู่เคียงข้าง หนูไม่อยากให้มันพังเพราะตัวหนู แต่หนูอยากบอกว่าหนูขอโทษทีมงานทุกคนนะคะ หนูอยากขอโทษ เอฟ ซี ที่ให้ผิดหวังในบางอย่าง แต่ ไม่มีใครดีร้อยเปอร์เซ็นต์ หนูเชื่อว่าทุกคนที่นั่งอยู่นี่ ล้วนแล้วเคยผิดพลาดกันทั้งนั้น รวมถึงตัวหนูเอง แค่ว่าหนูเป็นคนที่อยู่ในสื่อ หนูเป็นแพรวพราวหนูเป็นนักร้อง เวลาที่มันผิดพลาดอะไรมา มันก็เลยมีการดราม่าหรือว่าคนเหยียบย่ำซ้ำเติมหลายตัวนี้หนูยอมรับ ในส่วนที่เราผิดพลาด แต่วันนี้เราจะแก้ไขยังไง แค่นั้น หนูยังอยู่ตรงนี้หนู หนูต้องเข้มแข็งเพื่อที่จะประคับประคองคำว่าวง เกือบร้อยชีวิต ที่ต้อง พึ่งพาตัวหนูหนูต้องนำพาและหนูต้องพาวงก้าวต่อไป เพราะฉะนั้น หนูจะปกป้อง ออกมาปกป้องโดยตัวของหนูเอง หนูขอบคุณทุกคน หนูขอบคุณพระประแดงโปรโมชั่น ที่ไม่ยกเลิกงานหนูหนูขอบคุณ เอฟ ซี หนูขอบคุณผู้จัดทุกท่านที่ให้โอกาสนะคะ ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ
วันนี้ก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของทีมงานในวงนะครับเชื่อว่าทุกคนในวงยังรักแม่แล้วก็เคารพแม่ อยากยังไงจะอยู่เคียงข้างแม่ตลอดไปนะครับแม่รักแม่มากนะ สู้ๆค่ะทุกคนค่ะ
วันนี้อยากให้ทุกคนมวนนะคะเด้อหนูได้พูดความในใจแล้ว
อ่า
หรือว่าหนูสวงแล้วต่อไปนี้ก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความมวนนะคะ
เขาสิพาพี่น้องมวนพี่น้องยาวพี่น้องเด้ามันว่าแม่มือนี่
แมน แมนค่ะ
เอาเด้า
เพลงดีและเพลงเด่น
ไอ้ยาแม่มันคือมวนเหรอแม่
ขอเสียงคนมักมวนนะคะ สร้างสรรค์ผลงานเพลงนะคะผลงานเพลงใหม่ล่าสุด